สวัสดีครับ วันนี้นะครับมานอกสายนะครับ เดี๋ยวปีนี้นะครับผม จะลงนอกสายบ้างนะครับแต่ว่าผมจะเน้นไปทางหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเป็นหลักนะครับ เพราะว่า หลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นพระที่ ตัวผมเองก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับ มีประสบการณ์แล้วก็นับถือท่าน แล้วก็ขออะไรก็ เคยได้นะครับอันนี้คือใช้ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็เคยฝันเห็นท่านนะครับ ชัดมากนะครับตั้งแต่เกิดมานะครับนอกจากหลวงปู่สังวาลแล้วนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับที่ เคยฝันเห็นเป็นองค์เป็นคนเป็นๆนะครับที่ไม่ใช่เป็นแบบเป็นรูปปั้นหรือว่าเป็นพระเครื่องนะครับ ก็จะเห็นฝันเห็นท่านนะครับจะโดดเด่นทางด้านโชคลาภนะครับ โชคลาภเป็นหลักนะครับ แล้วก็หลวงปู่สังวาลเราครับก็เคยมีรูปนะครับมีรูปหลวงปู่กับหลวงพ่อกวยนะครับ ได้ยืนถ่ายเหมือนเป็นงานเดียวกันนะครับผมว่าน่าจะเป็นการ ไปปลุกเสกหรือว่าไปกิจนิมนต์งานเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเหมือนจะมีพระหลวงพ่อกวยนะครับมาอยู่กับหลวงปู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ประวัติยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ปีนี้หลักๆนะครับก็จะเน้นพระ สายของหลวงพ่อกวย แล้วก็พระที่ คือพระหลวงพ่อกวยแล้วก็พระหลวงพ่อกวยที่ สามารถมีกำไรนะครับในอนาคตนะครับแล้วก็ สายอื่นเกจิอื่นด้วยนะครับที่มีกำไร ในอนาคตนะครับเน้นแท้ดูง่าย สากลนะครับมีการซื้อขายกันบ่อยๆนะครับคือหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นพระที่ลูกศิษย์เยอะนะครับแล้วก็มีกำลังการซื้อขายกันเยอะนะครับ เยอะแล้วก็เป็นพระที่ แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว วัตถุมงคลที่ท่านทำออกมาหลังๆเนี่ย ก็ยังมีคนนับถือมีคนซื้อหามีคนเล่นหากันอยู่บ่อยๆ เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ลองเพื่อนๆลองเข้าไปในกลุ่มนะครับแล้วก็ไปลองรันดูประวัติ วัตถุมงคลแต่ละองค์แต่ละรุ่นนะครับว่า ออกจากวัดราคาเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้ณปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่ ลองดูได้ครับทุกรุ่นขึ้นหมดนะครับไม่มีรุ่นไหนเลยที่ ราคา ต่ำกว่าราคาวัด นะครับมีแต่เพิ่มขึ้นนะครับจะมากจะน้อยแล้วแต่นะครับที่ขึ้นแน่ๆเลยนะครับที่ขึ้นแน่ๆเลยหลักๆลำดับหนึ่งเลยคือเหรียญโล่นะครับ เหรียญโล่เนี่ยของหลวงพ่อกวยเนี่ยน่าเก็บครับแล้วก็รูปนะครับรูปนี่ก็จะขึ้นกันทุกปีนะครับรูปแต่เราต้องเลือกเล่นนะครับ ไม่ใช่เล่นไปซะหมดไม่ใช่เล่นไปทุกฉากทุกแอคเลยนะครับไม่ใช่นะครับ อย่างวันนี้นะครับผมก็จะเอามาให้ดูนะครับวันนี้ที่ผมได้มานะครับ ก็จะเป็นรูปปี65นะครับ รูปปี65ก็จะมีด้วยกันอยู่5แอคด้วยกันนะครับก็คือ1เลยนะครับ1เลยที่ได้รับความนิยมที่สุดเลยนะครับลำดับแรกลำดับเบอร์1เลยนะครับก็คือหลังพระพุทธนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่5แอคด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงไปตามความนิยมสุดนะครับแพงที่สุดนะครับแต่ว่ายังไม่แพงมากนะครับที่ผมบอกเนี่ยก็คือ ยังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับ สามารถเก็บได้ปีหน้าหรือว่า กลางๆปีนะครับขึ้นแน่นอนครับ นี่นะครับปี65หลังพระพุทธนะครับก็จะเป็นนี่ครับพระพุทธต่อไปครับจะเป็น หลังโต๊ะหมู่ใหญ่นะครับนี่ อันดับ2นะครับเบอร์2โต๊ะหมู่ใหญ่ด้านหลังจะเหมือนกันหมดนะครับด้านหลังจะเหมือนกันหมด แล้วก็ต่อไปนะครับโต๊ะหมู่เล็กนะครับ โต๊ะหมู่เล็กนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันตุ๊กตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไหน อันดับ4อันดับ5นะครับ ก็จะมีแบบพระเพียบนะครับ หลวงพ่อพระเพียบ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คืออุ้มบาทนะครับอุ้มบาท อันนี้ก็ เช่ามายกตับเลยนะครับ10 บาทนะครับ เดี๋ยวจะเอาไป แบ่งในเพจนะครับแบ่งหมายถึงว่ายกไปทั้งตับแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเก็บแบบ ลงทุนหรือว่าเก็งกำไรนะครับผมอยากให้ยกไปแบบนี้นะครับ ผมจะขายยกแบบนี้นะครับผมจะไม่ขายไม่ปล่อยเดี่ยวนะครับ เพราะว่ายังไงก็มีกำไรแน่นอนครับ อันนี้พูดถึงคนที่มีเงินเย็นนะครับเงินเย็นหมายถึงว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอะไรเงี้ยครับเก็บไว้ยังไงก็ขึ้นครับดีกว่าทองนะครับ ทองปีหนึ่งขึ้น5 บาท10 บาท100 200 400 500 1,000 2,000แต่นี่ถ้าเกิดขึ้นแล้วขึ้นเยอะเลยนะครับ ขึ้นแล้วขึ้นเยอะเลย เก็บไว้5 ปี10 ปี2 ปี3 ปีก็ขึ้นแล้วครับปี63นี่บางรุ่น บางแอคนะครับบางแอคขึ้นไปเป็นพันแล้วนะครับ ออกจากวัดมา150ตอนนี้ขึ้นไปเป็นพันแล้วนะครับ ปี63นะครับ63 62ก็เริ่มตามๆกันมาแล้วครับเมื่อปีที่แล้ว ผมเช่า62ปี62มา10 บาทก็พันกว่าบาทนะครับ ปีนี้ก็ ขึ้นไปก็10 บาทนี้ก็จะ น่าจะตกบาทละ400 500 500นี่ก็มีคนเช่าแล้วนะครับ บาทละ500นี่ก็มีคนเช่าแล้วครับ ก็คือต้องเลือกฉากเลือกแอคด้วยนะครับเลือกฉากเลือกแอคด้วย นะครับ ต่อไปก็ต้องมีเก๊แน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับหลวงพ่อกวยมีเก๊ทุกปีนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมนะครับ เนี่ยนะครับ รูปก็เขาให้สังเกตจาก ลายน้ำนะครับลายน้ำนะครับนี่ เกตที่ดั้งนะครับตรงลายน้ำนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวต่อไปจะแยกเล่นตรง ด้านหลังเนี่ยนะครับด้านหลังจะมีบางองค์นะครับที่ปั๊มไม่ติดนะครับตัวสระอากับมอม้านะครับ จะมีอยู่แค่ตัวรอเรือนะครับตัวสระอากับมอม้าไม่ติดนะครับ ก็ตอนนี้ยังพอเก็บได้นะครับ ฉากนี้นะครับฉากนี้แอคนี้ถ้าเดี่ยวๆนะครับเปิดกันอยู่600 500 600นะครับ500 600แล้วก็จะมีบางบานนะครับบางบานที่มีตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสีเขียวๆนะครับ อันนั้นขึ้นไปเป็นหลักพันแล้วนะครับคือเป็นฉากเหมือนกันหมดนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดแต่ว่าแตกต่างกันแค่ตรงข้อมือของหลวงพ่อเนี่ยนะครับจะเหมือนเป็นปลา เป็นตาปั๊มหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเป็นสีเขียวๆเนี่ยนะครับ อันนั้นก็ขึ้นไปเป็นหลักพันแล้วนะครับขึ้นไปเป็นหลักพันแล้ว นะครับ ก็หลวงพ่อกวยเป็นพระที่น่าเก็บนะครับน่าเก็บสะสมเพื่อเก็งกำไรนะครับ บอกกันตรงๆนะครับ อันนี้นะครับฉาก โต๊ะหมู่ใหญ่นะครับโต๊ะหมู่ใหญ่ เดี่ยวๆนะครับเดี่ยวๆก็เปิดกันอยู่ประมาณ400 500นะครับ300 400 500นะครับ อนาคต ยังไงก็เกิน500ครับรับประกันครับยังไงก็เกิน500ก็ราคาลดหลั่นกันมาครับโต๊ะหมู่เล็กก็เปิดกันอยู่ประมาณ300 400นะครับลดหลั่นกันมานะครับ300 400ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า300เอางี้ดีกว่าครับยังไงก็ไม่ต่ำกว่า300อันนี้ก็เหมือนกันครับ โต๊ะหมู่ใหญ่เนี่ย เปิดกันยังไงก็ไม่รอด300นะครับไม่ต่ำกว่า300แน่นอนครับ กลางปีนี้ขึ้นถึงเกิน500แน่นอนครับ ถ้าใครมีกำลังก็เก็บไว้ก็ดีครับหลวงพ่อกวยเป็นพระที่ น่าลงทุนครับเป็นพระที่น่าลงทุนครับ เพราะเล่นกันทั่วประเทศครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ นอกสายนะครับ ถ้าใครสนใจในการเก็บพระลงทุนก็ เข้ามาติดตามเข้ามากดถูกใจได้นะครับ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่หลวงพ่อกวยที่ผมสะสมมา ศึกษามานะครับ ในระยะเวลา 5 ปี 6 ปี 7 ปีมาเนี่ย ขึ้นนะครับ ขึ้นตลอด ผมไม่ได้เก็บหลวงพ่อกวยอย่างเดียวนะครับ สายอื่นเกจิอื่นก็เก็บนะครับ แต่ว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆเอามาเรียนรู้กันนะครับ ตอนนี้เอาหลวงพ่อกวย ไปก่อนนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคายังไม่แรงนะครับ เดี๋ยวเกจิสายอื่นเดี๋ยวเราค่อยๆ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ มีครับมีไม่ต้องกลัว โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ